สวัสดีนะผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft มือถือนะครับผมพบผมอีกแล้ว Spakgle นะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็เกิดอยู่ที่อ่าอยู่ที่ป่าอะไรนะเขาเรียกว่า ป่าสนหรือเปล่าไม่ใช่เนาะไม่รู้ครับผมก็ไม่พูดมากทำเพลงครับผมก็โอเคครับผมก็ใครที่มารับชมผมก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะพูดคุยกันนะครับผม เราก็มาเริ่ม part ที่หนึ่งกันเลยครับผม ตอนแรกเราตัดไม้ก่อนทุกคน ตัดไม้แล้วก็คิดว่าจะออกไปสำรวจเนาะทุกคน ตัดไม้ อืมตัดไม้ก่อน ก็อันดับแรกเราเกิดมาเอา มือเราก็ลั่นอยู่ <laughs> อันดับแรกแล้วก็ตัดไม้ก่อนทุกคนตัดไม้แล้วก็ทำการคราฟเนาะ อ่าผมจะคราฟ แล้วขอตัดไม้อีกเพิ่มขอตัดไม้เพิ่มก่อนนะทุกคน มาเพิ่มแล้วก็ออกไปสำรวจครับผม ตัดไม้ ก็ผมก็จะออกเดินทางก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับผมเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินถ้าเราอยู่ป่าแห่งนี้น่ะทุกคนซอมบี้ก็จะเยอะนะ ผมคิดว่าผมต้องออกไปก่อน อ่าต้นอันนั้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรไปเอาต้นนั้นก่อน ไม่มีเรือเนาะ ก็จะ เอาต้นอันนี้ก่อน มีอีกไหมโอ้โหทางโน้น <laughs> ผมกลายมาโอ้ทางนั้นให้เยอะครับผม เดี๋ยวไปตัดไม้อันนี้ก่อนเผื่อเราจะทำแผนที่เนาะหนังสือโอ้เก็บไปก่อนทุกคน เเก็บไปก่อนอันดับแรกทุกคน เออแล้วเอาโต๊ะคราฟออกมาก่อน โอเคได้โต๊ะคราฟทุกคน ก็สำรวจแถวนี้ก่อน นี่ไง อ๋อเก็บมาผลไม้ ไม่ค่ำนะทุกคนดูเอาพี่อาทิตย์ก่อนอยู่ไหนเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้แกะโอ้ เราจะทำการล่าแกะก่อนนะครับผม โต๊ะคราฟเราก็มีแล้วเราก็ทำการสร้างขวานก่อน สร้างขอนสร้างขอน เอ้ยนี่ไง pickaxe แล้วก็อันนี้ด้วยทุกคนก็สร้างมาเลยสองอัน แล้วก็ทำการ เอาเก็บอันนี้ก่อนแล้วก็ทำการ ล่าขนแกะทุกคนเพื่อทำที่นอนเนาะ ในเวลาค่ำมาเราก็ สร้างโต๊ะคราฟไม่ใช่โต๊ะคราฟเออโต๊ะคราฟนั่นแหละทุกคน ก็ทำการ สร้างโต๊ะคราฟแล้วก็ทำการสร้างที่นอนนะ แล้วก็จะได้นอนนะครับผม เพราะว่าคืนอันอันดับแรกนี้คืนแรกแล้วก็ต้องหาที่พักให้มันได้ก่อนเนาะ ถ้าเอโอ้โหอันนี้ก็เป็น เนาะ อันนี้ก็เป็นอะไร โอ้นี่ก็ขุด ผมจะขอผมจะขุดเอาหินนี้ก่อนเผื่อ ทำที่ขุด ด้วยทุกคน <coughs> ขอขุดนี่ก่อนนะโอ้มีฐานทุกคน โอ้เราเจอฐานทุกคนนี่ไง เออโอเคครับผมก็ใครได้มารับชมผมตอนนี้ก็ฝากทุกคนกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะพูดคุยกันด้วยนะครับผม ก็ทำการคราฟฐานนะก่อน เรามีฐานแล้วก็ทำการสร้างไฟเนาะ นี่ไงก็ฐานเยอะทุกคน เราก็ขุดไปก่อน ยังไม่ค่ำนะเออยังอยู่กับผมก็เราต้องรีบแล้วทุกคนเผื่อค่ำนี้ก็ซอมบี้ก็เยอะเนาะ เดี๋ยวไม่รอดนะครับผม <laughs> หาที่หนึ่งเดี๋ยวไปต่อไม่ได้เดี๋ยวตายก่อน เราต้องเอาชีวิตรอดครับผม ฐานโคตรเยอะเลยทุกคน ตัวนี้สิ ดูนี่สิโอ้โหโคตรเยอะเลย ขุดไปจุขุดมานี่เจอเหล็กนี่ก็ แจ็คพอตครับผมแจ็คพอตแตกเลย โอเค แล้วก็ได้ถ่านมา ยี่สิบสี่ก้อนนะผมไปครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวขุดเอาหินขุดเอาเหล็กก่อนไม่ใช่เอาเหล็ก <laughs> ขุดเอาหินก่อนทุกคน อืมโอ้โหด้านบนนี้ก็มี ไปพอแล้วแหละทุกคนก็ออกสำรวจต่อครับผม เดี๋ยวค่ำก่อนดูพระอาทิตย์ก่อนอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยังยังอยู่สูงครับผม โอ้ตัวนี้ก็วิวสวยเนาะคนด้านบนอ่ะ นี่ล่าเนื้อก่อน ล่าคนแกะไม่ใช่เนื้อเออคนแกะนั่นแหละทั้งเนื้อทั้งคนแกะทั้งอาหารทั้งอาหารโอเค ได้มาโอ้แถวนี้ก็วิวดีครับผม โอ้ด้านบนนั้นเจ้าหมาครับผม โน่นนี่ก็เป็นลาวาทุกคน ก็วิวดีอยู่นะทุกคน นี่ไง อันนี้ก็เป็นลาวา โอ้ แถวนี้ดูสวยเนาะทุกคน ก็จะเป็นริวริมหน้าผา แล้วก็มองมาที่โอ้ อันนี้ต้นอะไร ไม่รู้ผมไปต่อ อืม อยู่ส่วนไหนของทวีปแล้วเนี่ย เราอยู่ส่วนไหนแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้ก็เป็น อ้าว ทุกคนเจอหมู่บ้านทุกคน โอ้โห แจ็คพอตนะผม เฮ้ย เฮ้ย เราเจอหมู่บ้านทุกคน โอ้โห ไงวิลเลเจอร์ เอ้า ไม่คุยกับผม <laughs> ไปดีกว่าครับผม ไม่พูดมากน้ำเอง เราเจอหมู่บ้านเนี่ยก็เจอแจ็คพอตครับผม โอเค เรามาเจอหมู่บ้านครับผม โอ้โห ก็เป็นความโชคดีของผมนะครับผม ที่เปิดมา part แรกก็ โอ้โห เจอกล่องเลย ว้าว ทุกคนดูนี่สิ เราเจอขนมปังสี่ก้อน แล้วก็ อ่า potato ครับผม มันฝรั่ง เก็บมาก่อน ขออนุญาตเก็บวิลเลเจอร์นะครับผม โอ้ นี่ก็เตียงนอน อ๋อ เอาอันนี้ให้วิลเลเจอร์ก่อน เนี่ย แล้วก็ทำการ สำรวจบ้านวิลเลเจอร์ก่อนทุกคน เป็นหมู่บ้านวิลเลเจอร์ในป่าสนเนาะ อันนี้เตาเหรอ อ๋อ เตาของวิลเลเจอร์ครับผม เออ เนื้อเนื้อ ขอย่างเนื้อไว้ก่อนนะ อย่าขโมยล่ะ <laughs> อย่าขโมยเนื้อผมล่ะ จะเอ๋ จะเอ๋มีอะไรอยู่ในไม้ ไม่มีครับผม ไปต่อครับผม อันนั้นก็เป็นโกเลม เนาะ ส่วนมากเขาจะไปตีโกเลมเอา อ่า เอาอะไร โอ้ นั่นก็ฐานทุกคน ไม่เอา เราจะดูอันนี้ก่อน มีอะไรไหม มีอะไรอยู่ด้านบนไหม ไม่มีผม สำรวจดีก่อน ไม่มี โอ้ อันนี้ก็จะเป็นที่คาบน้ำยาครับผม น้ำยาพิเศษอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ ตอนนี้ก็ ดูพระอาทิตย์ครับผม ค่ำแล้วทุกคน พระอาทิตย์ตกทางไหนเอ่ย อ๋อ ไม่รู้ครับผม ด้านบนเนาะก็จะเป็นอะไร โอ้ เป็นหมู่บ้าน เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งครับผม เออ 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 เดี๋ยวขอสำรวจนี่ก่อน วิลเลเจอร์เขานอนแล้วเหรอ เอาเอาเฮีย creeper ทุกคน โอ้ย มาไม่พูดมากทำเพลงเลย creeper เอาตุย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  เอ้ย เรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าบึ้ม อย่าบึ้ม อย่าบึ้ม อย่าบึ้มใส่ข้า อย่าบึ้มใส่ข้า โอเคครับผม เป็นกำลังใจให้ผมฆ่า creeper ด้วย นาน แตกชิบหายเออ โอ้โหดูสิผมผมไม่ได้ทำลายนะ ไปที่ขวาผมเออนี่ก็เก็บอันนี้ก่อน เก็บเนื้อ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 อย่าบอกนะซอมบี้เกินมาทุกคน โอ้นี่ไงก็โกเลมเขาสังหารแล้ว เอา ที่นอน ไม่มีไม่มีที่พักให้โอ้ยโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร โอ้มีแต่หนามทุกคน เกือบตกลงไปในบ่อ เกือบตกลงไปในบ่อเฮ้ยเฮ้ยระวังซอมบี้ด้วย ระวังซอมบี้ด้วยเอา เอาประตูอยู่ไหนวะบ้านหลังนี้ อือหือก็มีวิลเลเจอร์นอนแล้วเอ้า เฮีย อ๋อก็เก็บ potato มาแล้วก็อันนี้ด้วย เอออันนี้แล้วอันนี้แล้ว ไม่อยู่แล้วผม เราต้องหาที่พักก่อนทุกคน เอ้าทำไมไม่นอนอ่ะวิลเลเจอร์ตัวนี้ อ่าที่พักที่พักที่พักมีที่พักให้ผมไหม อันนี้ก็คือ อะไร มีที่พักให้แขกไหมแขกผู้มาเยือนอ่ะเออ ไม่มีมีแต่กระดาษทุกคน มีแต่กระดาษไม่ได้นอนเลยวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยโหผีผีโก้ย อันนี้ผมมาแล้วอ๋อ เอ้าซอมบี้โอ้โหตายครับผมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้น่ะโอ้ย creeper ด้วยหนีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตุยเอาเหี้ย โอ้ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยกู เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะรอดไหมทุกคนโอ้โหรอดครับผม ก็อ่านประตูก่อนทุกคน โอเค เราอยู่นี่ก่อนทุกคน จะเอโอ้โหดูดูฮานูนี่สิ ตอนนี้โกเลมก็สู้กับอันนั้นก็ดูเดือดใหญ่ครับผมนี่ไง สู้กับซอมบี้ เลยครับผม เดี๋ยวอุ้ย โดนอะไรบุ เออรอดครับผม ไปก่อนข้าจะนอนโอเคก็คืนแรกผมก็รอดครับผม โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะพูดคุยกันนะผม ก็บาท part ที่หนึ่งก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผมบายครับผม